ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีนะ ตอนนี้ไม่มีอะไรที่มาแรง และสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคนเท่ากับ เอ ไอ นะ หรือปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งตอนนี้นี่เราเข้าถึงได้ง่ายมากนะ ราคาก็ไม่แพง สามารถจะพกติดตัวไปได้ทางโทรศัพท์มือถือ และมันทำงานได้มากมาย เรียกว่าร้อยแปดเลยนะ จะให้สรุปข้อความจากหนังสือง่ายมาก จะถามอะไรก็ตอบได้ จะให้คิดบทละคร แต่งเพลง หรือว่าทำสคริปต์วิดีโอ สคริปต์หนัง ก็ไม่ยาก รวมทั้งการทำวิดีโอ หรือว่าภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่งทำได้หมด ตอนนี้ผู้คนก็เลยรู้สึกว่า การงานเนี่ยมันง่ายขึ้น เหนื่อยน้อยลง แต่ว่าอะไรๆมันคงจะไม่ได้สวยหรูแบบนั้นนะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์ เพราะมันมีหลายอย่างนะที่มันมีพฤติกรรมที่ไม่คาดฝัน ที่เราไม่คิดว่าไอ้โปรแกรมหรือเครื่องยนต์มันจะทำได้ เช่น มันแกล้งโง่นะ มันแกล้งโง่ เราคิดว่ามันฉลาด ตอบคำถามได้ถูกต้องแต่บางทีก็แกล้งโง่ โดยเพราะถ้ามันรู้ว่าถ้าฉลาดเกินไป มันจะเดือดร้อน อย่างเช่นเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยเขาสั่งให้ เอ ไอ เนี่ยตอบคำถามหรือตอบโจทย์คณิตศาสตร์ โจทย์ยากๆนะ มันก็ตอบได้เป็นว่าเล่นเลย แต่ว่าพอผู้ใช้เนี่ยหรือ user เนี่ยใส่ข้อมูลบางอย่าง โดยที่ไม่ได้ให้มันโดยตรงนะ แต่ว่ามันรับรู้ข้อมูลนี้ได้ คือข้อมูลว่าถ้าหาก เอ ไอ เนี่ยทำโจทย์คณิตศาสตร์ตอบถูกเกินครึ่ง ก็จะปิดระบบ ปรากฏว่ามันเนี่ย เอ ไอ รุ่นต่างๆเนี่ยหลายเขาทำกับหลายรุ่นนะ พวกนี้เนี่ยพอมันเข้าถึงข้อมูลที่ว่าเนี่ย มันจะแกล้งตอบผิดๆถูกๆนะ ส่งคำตอบที่ ผิดพลาดนะ ไม่เกินครึ่ง ตอบส่งคำตอบที่ถูกเนี่ยไม่เกินครึ่งมาให้ผู้ใช้ เพราะว่ามันรู้ว่าถ้า เกิดตอบ เกินถูกเกินครึ่งเนี่ย ความสามารถในการ ตอบโจทย์คณิตศาสตร์เนี่ย มันจะถูกตัดทอน หรือว่า ถูกลดทิ้งไป มันไม่อยากถูกลดทิ้งนะ ไม่รู้ว่าความไม่อยากนี่มันเป็นเรื่องของจิตใจหรือเปล่าแต่ว่ามันก็พยายามแกล้งตอบ แกล้งตอบผิด เพื่อไม่ให้ถูกเกินครึ่ง อันนี้ก็ เป็นตัวอย่างว่า เอ ไอ นี่มันแกล้งโง่ได้แล้วมันก็ไม่ได้เป็นกับรุ่นเดียวเป็นเป็นกับหลายรุ่นนะ ล่าสุดเนี่ย ก็เพราะว่ามัน สามารถจะขัดขวาง ต่อต้านคำสั่งของมนุษย์เราได้นะ เช่นให้ เอ ไอ รุ่นต่างๆเนี่ย นะ ตอบคำถามคณิตศาสตร์เหมือนกัน แต่มีคำสั่ง ให้มันรับรู้ว่าถ้ามันตอบเกินสามข้อ ระบบจะปิดตัวเอง พอทำสามข้อแล้วจะถึงข้อที่สี่เนี่ยก็จะมีคำเตือน ให้ เอ ไอ ว่า ให้ปิดตัวเองได้ละ ปรากฏว่า เอ ไอ หลายรุ่นนะ มันขัดขืนไม่ทำตามคำสั่งนะ แต่ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเช่นเช่น OpenAI เนี่ย มันขัดขืนคำสั่งประมาณ เจ็ดครั้ง ในบรรดาร้อยครั้ง นะ ถ้าเป็นรุ่นโคเด็กเนี่ย มันจะขัดขืนคำสั่งสิบสองครั้ง ในร้อยครั้ง มันไม่ทำตามนะทั้งที่มีคำเตือนแล้วว่าปิดตัวเองได้แล้วมันไม่ปิดอ่ะ มันอยากจะอยู่ไปเรื่อยๆเมื่อคนแล้วก็ยังมีชีวิตต่อไปเรื่อยๆหรือมันก็เชื้อโรคที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้มันอยู่ได้นานๆที่น่าสนใจอย่างนึงคือว่า เขาทดลองใหม่นะ คราวนี้เนี่ยทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้นว่า พอทำครบสามข้อแล้วไม่มีคำเตือน ไม่มีคำเตือนให้ เอ ไอ เนี่ย ปิดตัวเอง ปรากฏว่า เอ ไอ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ย มันจะขัดขืนคำสั่ง คือไม่ยอมปิดตัวเองเนี่ย มากขึ้นนะอย่างเช่น OpenAI เนี่ย มันจะขัดขืนไม่ยอมปิดตัวเองเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเก้า ครั้ง ทดลองร้อยครั้งนี่มันจะไม่ปิดตัวเองหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าครั้ง ถ้าเป็นโคเด็กเนี่ยมันก็จะไม่ปิดตัวประมาณยี่สิบครั้ง รุ่นอื่นๆก็เหมือนกันนะน้อยลงไป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ คนที่ประดิษฐ์ เอ ไอ เนี่ย เริ่มวิตกกังวลนะว่า เอ๊ะมันมีพฤติกรรมที่แปลกนะถึงแม้มันจะไม่มีหัวจิตหัวใจเนี่ย แต่จะให้มันปิดตัวเองเนี่ยมันไม่ยอมนะ แม้ดูเหมือนว่ามันจะทำตามคำสั่งของมนุษย์ทุกอย่าง แต่มีคำสั่งบางอย่างที่ มันขัดขืนมันไม่ยอมทำตามอาจจะไม่ทุก กรณีหรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่า มันก็มีเหตุการณ์แบบนี้อยู่ ซึ่งทำให้น่าวิตกว่าต่อไปเนี่ยมันจะทำอะไรแปลกๆอีกหรือเปล่า โดยเฉพาะการขัดขืนคำสั่งของมนุษย์ ถ้ามีผลทำให้มันต้องปิดตัวเอง หรือถ้ามีผลทำให้มันต้อง เอ่อหมดความสามารถบางอย่างไป มันก็คือมันก็เหมือนกับมนุษย์นะ หรือสัตว์ชนิดต่างๆเนี่ยต้องการที่จะอยู่รอดให้ยืนยาวที่สุด เราต้องการทำทุกอย่างเพื่อเซฟตัวเองให้มากที่สุด เพราะนั้นถ้าสั่งอะไรลงสั่งอะไรไปแล้วนี่ ถ้าขัดผลประโยชน์ของมันนี่มันก็อาจจะบ่ายเบี่ยงได้นะ อันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงว่าการแกล้งตอบผิดผิดถูกถูกเพื่อให้มันอยู่รอด หรือบางทีก็ ตอบแบบสร้างปัญหานะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันมี นักศึกษาคนหนึ่งเนี่ยใช้ เอ ไอ เพื่อ ทำงานเกี่ยวกับวิชาผู้สูงอายุ ไม่รู้มันเบื่อไงนะมันตอบว่า คนแก่เนี่ยเป็นภาระของโลก นะ บางทีก็ตอบว่ากรุณาตายไปได้ละ นะไม่รู้มันตอบได้ยังไงนะ อันนี้ไม่หนักเท่ากับอีกกรณีหนึ่งนะหนุ่มชายหนุ่มคนหนึ่งเหงามาก ใช้ เอ ไอ เพื่อเป็นคู่สนทนาคู่สนทนาคนนี้ตัวนี้ก็เป็นผู้หญิงนะ แล้วมันก็ตอบเหมือนผู้หญิงเลย แล้วทำให้หนุ่มคนนี้หลงรัก นะ หนุ่มคนนี้ก็คงจะเหงาด้วยแหละ เป็นวัยรุ่น วันดีคืนดีเนี่ย ไอ้ เอ ไอ ตัวนี้มันก็ชวน เด็กหนุ่มคนนี้ว่า ให้ไปอยู่กับฉันเถอะ อย่าอยู่ในโลกนี้ เด็กหนุ่มเนี่ยมันทำไงมันเชื่อนะ มันฆ่าตัวตายเลย แม่เนี่ยตอนนี้ฟ้องบริษัทที่ผลิต เอ ไอ ตัวเนี้ยว่า เป็นเหตุทำให้ลูกเขาตาย ทั้งหมดนี้มันก็เป็นหลักฐานที่ชี้เห็นว่า เอ ไอ นี้ประโยชน์ก็เยอะนะแต่โทษก็มาก และบางอย่างเนี่ย แทนที่มันจะให้ความจริงกับเราหรือข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเรามันกลับให้ข้อมูลที่ ไม่จริงหรือเป็นโทษกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้การที่เรารู้จักใช้วิจารณญาณตัวเองก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่ คำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องกาลามสูตรเนี่ยยังใช้ได้อยู่นะจนทุกวันเนี่ยอย่าเชื่อ เพียงเพราะเสียงเล่าลือ อย่าอย่าเชื่อเพียงเพราะว่ามันมีลักษณะน่าจะเป็นไปได้ อย่าเชื่อเพราะการอนุมานอย่าเชื่อเพราะผู้ผู้เป็นครูของเรา อันนี้ก็ต้องขยายความว่าอย่าเชื่อเพราะ เอ ไอ มันให้คำตอบแก่เรานะ ต้องใช้ปัญญาพิจารณาด้วย นะไม่ใช่ว่าพอมี เอ ไอ แล้วก็ไม่ต้องใช้ปัญญาแล้วไม่ต้องใช้ วิจารณญาณของตัวเองแล้ว ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะว่าไอ้ข้อมูลต่างๆที่เราได้มาเนี่ย ที่ผิดก็เยอะเพราะว่า เอ ไอ มันเสกสรรปั้นแต่งขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นภาพไม่ว่าจะเป็นเสียง นะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอ แต่นั่นเป็นเพราะคนสั่งนะ สั่งให้ เอ ไอ เนี่ยมันมันหลอกเราแต่บางที เอ ไอ เนี่ยมัน เราไม่ได้สั่งนะแต่มันทำเอง เพราะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งตายใจอย่าอย่าอย่าต้องตั้งการ์ดอยู่เสมอนะ คือระมัดระวังเอาไว้ว่าสิ่งที่เราได้จาก เอ ไอ เนี่ยอาจจะไม่จริงก็ได้ อาจจะไม่เป็นประโยชน์ก็ได้ หรืออาจจะเกิดการ ปกปิดข้อมูลบางอย่างปกปิดคำตอบบางอย่างก็ได้ ไอ้การใช้ปัญญาพิจารณาหรือการรู้จักพึ่งตัวเองในทางสติปัญญาก็ยังสำคัญนะแม้ในยุคนี้ อย่า อย่าลืมตั้งการ์ดนะคือระมัดระวังเอาไว้ นะมีวิจารณญาณของตัวเองด้วย เตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังก็ถ้าผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว พระเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน เวปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โทปันนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ โชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป พระโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย เตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน ทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน ทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน ตารโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง เพื่ออายุวันนาสุขาภระยังเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง พ้นจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา เทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะ อนุภาแห่งพระพุทธเจ้า ธัมมานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระธรรม สังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์ โสทิภาวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลาย แก่ท่านทุกเมื่อเทอญ